โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่ชมช่วงนี้นะครับอยู่กับผมคมเอนะครับผมสวัสดีครับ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 ผม ก็นะครับทุกคนผมไม่ได้ลงคลิปนานจัดๆเลยนะครับทุกคนก็แบบว่าว้าว ว้าวเลยอะแบบแบบนานอยู่นะประมาณสองสามวันได้นานตรงไหนวะเนี่ย เข้าเรื่องดีกว่านะครับทุกคนวันนี้นะครับผมมากับรถที่ผมจะมาแจกสูตรจูนนะครับทุกคนก็คือ TURISMO นะครับผมคันนี้นั่นเองนะครับผมก็เป็นรถที่ค่อนข้างดีนะครับผมคันนี้เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะ จริงก็ก่อนจะไปนะครับฝากลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปเอ้ยไม่ใช่เจอกันทีแล้วก็ไปดูกันดีกว่านะเป็นยังไงเนาะบุยบุยเอ้ยไม่ใช่บุยบุยไปดูเลยดีกว่าครับทุกคนไปกันผมมันทำคลิปนานเออจัด มานะครับทุกคนมาไปลองเลยดีกว่า ก็นะครับทุกคนก็ระดับขั้นแรกเลยผมก็ไม่ลองอะไรเยอะเลยแน่นอนครับรถที่ผมเอามาจูนก็ทุกคันเลยต้อง ทดสอบวงเลี้ยวนะครับผม ก็เดี๋ยวไปลองดูดีกว่าว่าวงเลี้ยวเป็นยังไงเนาะอ่าอันนี้อาจจะหมอกอาจจะเยอะหน่อยนะครับพอดีว่าไม่รู้ว่ามันมันเป็นเฮียอะไรเออโทษทีครับมันเป็นอะไรนะครับผมก็เลยเป็นมันเป็นแบบเนี้ยเออ เขาน่าจะปรับสภาพอากาศให้หมอกเยอะแหละจริงๆแต่ไม่ใช่ปัญหาครับพอดีว่าค่อนข้างขับรถเป็นนะครับอืม จริงนี่ดูความแรงก็ใช้ย่อยนะอันนี้จากหน้าบ้าน เจ เค แล้วดูดิ ทดสอบวงเลี้ยวนะแบบได้เลยนะดูนะดูนะกดกดแล้วเลี้ยวเลยดูดิ ดูดิดูนะดูนะดูนะ ดู ดูเร็วไหมเร็วจีอะดูดิเร็วจีเร็วจ๋าเร็วจีอะ โคตรแรงอะดู โอ้ยชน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 เชี่ยกูพลาดกูชนกูชนเอง ดูอย่างนี้เลยขับอย่างนี้ได้เลยดูนะ ดูดิ ดูโคตรดีดีป่ะดีป่ะดูดิดูดิดูดิโค้งจัดคมจัดอะแบบโหยไม่อยากจะพูดไม่อยากจะนึกสภาพเลยแบบ เชี่ยจะไปขับนี่นั่นจริงๆอะโอ้ยโอ้ยชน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  ไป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 ต้องใช้สมาธินึงนะกูยิ่งพูดกูยิ่งมั่วนี่เดี๋ยวซอกซอยเล็กๆเล็กๆเล็กลมเล็กๆโอ้ยกูพูดลิ้นพันไปหมดเลยไปทำคลิปนานโอ้ยชน โอ้ยผมพลาด นี่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องสืบ ซอกซอยเล่นได้อยู่แล้วคันนี้จริง ค่อนข้างดีครับเกาะถนนดีมากไม่ค่อยไม่ค่อยสะบัดเลยจริงดูดิ ดูดิดู ดูดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย พื้นที่ต่างระดับนี่เป็นไงแต่ไม่เป็นไรครับเอาอยู่รถ รถดีเกินจริงอร่อยเลยอะ มันรถดีกันหรือเปล่าอะไรวะเนี่ย <laughs> ดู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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชน มาใหม่ใหม่ไปใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไปเลย จริง ก็ถามว่าดีไหมมันก็ดีอะอย่างที่ทุกคนเห็นนะว่ามันเป็นยังไงอะเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ขับความเร็วเท่าไหร่นะดูนะดูด้วยนะแล้วเบรกเบรกยังไงนะดูนะหนึบไหมดูดิ เบรกหนึบไหมดูนะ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  หนึบไหม ดู นี่หนุ่มนิ่งชนอะไรแค่นั้นนะเดี๋ยว โอ้ยเชียเดินขึ้นเนินขึ้นเนินขึ้นเนินรถรถอายุรถอายุนี่ยังไงรถอายุแค่นั้นน่ะดูของจริงด้วยดู ไปเป็นไงวงเลี้ยวของของจริงไหมครับคันเนี้ยของจริงไหม ดูดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้รถจะพังค่ะรถจะพังกันเนี่ย ดูดิ มันอาจจะมีอาการดิ้นนิดนึงนะครับสมมติถ้ารถไม่ได้เกาะถนนนะแบบว่าสมมติว่าจีบฟุตบงฟุตบาทอะไรเลยไปอย่างเงี้ยอุ้ยเอ้ยมันอาจจะดิ้นได้นะครับคนดูแม่กูไม่มีสมาธิในการขับรถเลย จริงแล้วขับซะเร็วเลยสัตว์ชิบหายดูดิขับร้อยสี่สิบร้อยสามสิบอะ เฮียเวอร์จัดอะก็มานะครับทุกคนมาก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะผมก็คือลองความเร็วสูงสุดนะครับทุกคนก็ว่ามันจะเป็นยังไงนะเจ้า Turismo คันนี้นะก็ จากที่เห็นคนดูก็เห็นแล้วอัตราเร่งอะดีขนาดไหนอะเออไปเดี๋ยวมาดูความเร็วกันดีกว่าว่ามันจะทำได้สูงสุดเท่าไหร่เนาะมาสามสองหนึ่งไป ดูความเร็วขึ้นไวมากขึ้นไวมากร้อยเจ็ดสิบละ ร้อยเก้าสิบละสองร้อยละ สองร้อยยี่สิบละ สองร้อยสี่สิบแล้วตอนนี้ สองห้าสองหกละ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยหกสิบเก้าสองร้อยหกสิบสี่ อยู่ประมาณนี้ สองร้อยเจ็ดสิบมา ข้ามเลนแล้วมา สองร้อยประมาณสองร้อยหกสิบนะครับคุณ มาดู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  ดูค่อยๆไปค่อยๆไปดู โอ้ยไอ้ไอ้นี่บังออกมาแล้วหายออกแล้วมาดู สองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบ สามร้อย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 ออกถึงนอกเมืองถึงสามร้อยด้วย เฮียโคตรเวอร์เวอร์จัดเวอร์จัดโอ้โหสามร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบเก้าโอ้โหโอ้โห โอ้โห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  โอ้ยไปเบรกเถอะเบรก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  เป็นไงครับทุกคนความแรงรถคันนี้ของจริงไหม <laughs> ก็นะครับทุกคนมาดูสูตรกันดีกว่านะสูตรที่ผมใช้จูนเนาะก็นะครับทุกคนสูตรนี้เลยครับที่ผมใช้จูนเนาะไปปรับใช้กันได้เลยนะครับผมทุกอย่างผมปรับไปประมาณนี้เนาะคือแบบว่าสมมุติถ้าใครแบบไม่พอไม่ถูกใจหรือแบบมีสูตรของตัวเองที่ดีกว่านี้ก็ลองปรับใช้ได้นะครับอันนี้ถือว่าเอาไปเป็นพื้นฐานให้เนาะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมถ้าผมมีคันนี้จริงๆใช่ไหมผมก็จะใช้สูตรนี้ในการจูนแหละ <laughs> ก็นะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ see you บ๊ายบายนะครับผมขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับเจอกันครับบ๊ายบายครับจะพยายามลงคลิปนะครับบุยบุย